สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิก สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงทางโหราศาสตร์ไทยประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นี่เป็นผังดาวที่อาจารย์วางไว้ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณชาวพิจิกและท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่ถือว่าเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์นะคะ ค่ะเราก็มาเริ่มต้นดู กันเลยนะคะว่า ตนุลักษณ์ของดาวประจำตัวของชาวพิจิกนะคะไปอยู่ที่ไหนตอนนี้นะคะ ดาวประจำตัวของชาวพิจิกก็คือดาวพระอังคารนะคะพระอังคารไปอยู่ที่ราศีเมษซึ่งอยู่ในความหมายภพเรือนคำว่าอริ นะอริเป็นเกษตรซะด้วยนะคะตำแหน่งเกษตรกุมกับพระ ราหูคู่ธาตุลมแล้วก็มีมฤตยูกุมอยู่เป็นสิ่งที่ กระตุ้นนะคะเป็นดาวกระตุ้นนะคะแบบนี้ทำให้ชาวพิจิกอ่ะ ในช่วงที่ผ่านมาและช่วงที่เป็นอยู่ณตอนเนี้ย คือจะอยู่ไม่นิ่งอ่ะเป็นคนที่จะต้องหาเรื่องทำตลอด อ่าคิดโครงการโปรเจกต์นู่นนี่นั่นและก็ลงมือทำซะด้วยไม่ใช่คิดแล้วไม่ทำนะ ปกติแล้วเนี่ยชาวพิจิกเนี่ยนะคะปกตินะที่พระอังคารไม่ได้อยู่ในตำแหน่งคำว่าอรินะ ชาวพิจิกจะเป็นคนทำอะไรที่อืมเขาเรียกว่า ต้องดูเชิงก่อนต้องเหมือนโยนหินถามทางก่อนคือไม่ได้ออกตัวเต็มที่อะไรประมาณนั้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวเองนะคะแต่พอ ดาวเจ้าตัวของพิจิกเองคือพระอังคารมาอยู่เรือนอริเนี่ยและมีคู่ธาตุลมนะคะพระราหูกุมอยู่อย่างเงี้ยนะคะ จะทำให้ ชาวพิจิกเนี่ย เกิดไอเดีย นะคะ ทำนู่นทำนี่ในการสร้างความเติบโตให้กับตนเองในเรื่องการหาเงินและผลประโยชน์อยู่ตลอด นะคะเขาเรียกว่า ถึงมีเงินหรือถึงรวยก็ต้องการ รวย มากขึ้นมากขึ้นอะไรประมาณนั้นก็ได้คือไม่หยุดนะคะเป็นคนที่ขยัน เขาเรียกว่าแบบ ทำงานอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นนะไม่ค่อยจะยอมพักเหนื่อยสักเท่าไหร่ก็ได้ นะคะคือเป็นช่วงของดาวที่ไปอยู่อริและมี พระ ราหูกับมฤตยูกระตุ้นเนี่ยต่อให้คำว่าเป็นเกษตรก็จะกลายเป็นไม่ได้แปลว่าอยู่เฉยๆแล้วนะคะเพราะว่ามีดาวกระตุ้นอยู่นะคะโดยเฉพาะเนี่ยเรื่องของเงินเนี่ยอาจารย์มองแน่นอนแหละชาวพิจิกการเงินคุณก็ยังดีอยู่เพราะดาวการเงินของคุณกระดุมพระเนี่ย ไปเป็นเกษตรอยู่ในเรือนบุตตะไงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าบุตตะจึงหมายถึงความคิดการลงทุนการทำโน่นทำนี่อาจารย์ถึงบอกว่าคุณจะอยู่ไม่สุขเพราะคุณ มีมุมมองใหม่ๆมีไอเดียใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะคุณคิดและคุณทำสำเร็จซะด้วยคุณมีโอกาสได้เงินได้ทรัพย์ก้อนโตจากการลงทุน การทำอะไรบางอย่างของคุณอยู่ตลอดเวลานั่นแหละค่ะยิ่งมีดาวที่โยกกับดาวพระเสาร์ด้วยนะคะในเรือนคำว่าสหชะเป็นเกษตรก็จะกลายเป็นคุณชอบการคอนแทคการ ติดต่อนะคะเพราะว่าที่จริงพระเสาร์กับพระพฤหัสจะเป็นคู่ของการพัฒนานะคะไม่ได้แปลถึงคู่ศัตรูแต่เป็นคู่ดาวที่มีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะคะถึงแม้มองอย่างนี้จะมีพระเกศตัวกั้นกลางอยู่นะคะแต่พฤหัสให้ความหมายดีเพราะอยู่ในมุมคำว่า ตีโกนนะคะจึงให้คุณนะคะ พระเกศจะกลายเป็นแรงกระตุ้นทำให้พออยู่เรือนของพระราหูแล้วพระราหูมากลุ่มกับตัวท่านทำให้ท่านเนี่ยอ่ามีความคิดที่ลงมือทำอะไรก็มันก็สักเซสนั่นเองเป็นคนที่เขาเรียก เอ่อ คิดค้นศาสตร์ใหม่ๆก็ได้นะ วิวัฒนาการสมัยใหม่เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย ชาวพิจิก ช่วงนี้จะทำได้ดีนั่นเองนะคะโอเคเรามาดูดาวย้ายที่จะส่งผลนะคะก็คือดาวพระมฤตยูนั่นเองที่จะย้ายในวันที่เจ็ด กรกฎาคมค่ะดาวพระมฤตยูย้ายไปที่ราศีพฤษภ ไปกุมกับดาวพระศุกร์แล้วพระศุกร์เล็งลักมฤตยูมากุมพระศุกร์แล้วก็เล็งลัคนาท่านดาวเล็งเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมีผลอย่างมากนะมีผลอย่างมากและเป็นดาวบาปพระเคราะห์ซะด้วยเพราะฉะนั้นมีผลในแง่ไหนนะคะ ดาวพระศุกร์มาจาก เรือนวินาศนะ วินาศปัตตนิถ้ามองหนึ่งเรื่องแรก ถ้ามองในแง่ดีคนรักของท่านเนี่ย เดินทางไปทำงานทางไกลไหมมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยอาจจะอยู่ไกลท่านละ อาจจะไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศมีเกณฑ์เดินทางมีเกณฑ์พัดผ้ากันแบบนั้นหรือระวังคู่ของท่านมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้ด้วย นะคะ อ่า เพราะว่ามฤตยูมากลุ่มกับพระศุกร์นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประเด็นปัญหาหรือมีความขัดแย้งกันได้ง่าย กับท่านคำพูดคำจา เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองที่ค่อนข้างเวียงเวียง ค่อนข้างที่จะ หงุดหงิดเอาแต่ใจตัวเองได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ในช่วงที่ ดาวมฤตยูย้ายมากุมกับพระศุกร์แล้วเล็งลัคนาของท่านนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมก็จะมีดาวย้ายอีกก็คือดาวพระพุธค่ะ ดาวพระพุธนะคะจะย้ายไปที่เรือนคำว่าสุภะเป็นเรือนของพระจันทร์ซึ่งเป็นเรือนของคู่มิตร พระจันทร์กับพระพุธเป็นคู่มิตร ในภพคำว่าสุภะนะคะสุภะก็จะหมายถึงความ ก้าวหน้าการเติบโต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแปลว่าผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลก็ได้นะคะ และก็ มุมนะคะโยกกับ พระศุกร์ พระมฤตยูเล็งท่านอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นช่วงนี้จะกลายเป็นดีนะคะ จะกลายเป็นดีเพราะว่าพระพุธเนี่ยมาจากเรือนอะไร เรือนลาภะ นะคะ ลาภะสุภะท่านอาจจะได้โชคลาภ ได้จากความฝัน ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ พอโยกกันอยู่นะ ได้แบบท่านก็ไม่คิดว่าจะได้อะเซอร์ไพรส์ไหม มฤตยูก็กุมอยู่และเล็งลักเนี่ย อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้ในสิ่งที่เราไม่คาดคิดคาดฝัน หรือท่านไปเดินเรื่องเอกสารเรื่อง ของอ่า วีซ่าที่จะไปต่างประเทศก็ได้ หรือเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของเอกสารก็ถือว่าท่านจะทำสำเร็จด้วย ในกรณีที่พระพุธเข้าเรือนสุภะและเล็งกับพระเสาร์ที่เป็น เขาเรียกว่าคู่สมพลก็จะเกิดความสำเร็จแบบใหญ่ๆเกิดขึ้นในสิ่งที่ท่านมีเป้าหมายในการทำนั่นเองนะคะ แล้วก็วันที่ สิบสี่ นะคะ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ดาวที่จะย้ายคือ ดาวพระศุกร์ค่ะ พระศุกร์ย้ายมาที่เรือนมรณะมาเจอกับพระอาทิตย์ นะคะ พอมาเจอกับพระอาทิตย์ เอ่อ เมื่อกี้ดาวพระศุกร์เนี่ยมาจากเรือนปัตตานีนะ ที่อาจารย์มองว่าตอนนั้นว่า เอ่อ คนรักของท่านเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไหมอะไรประมาณนี้ นะคะ ยิ่งพอพระศุกร์ย้ายมาเรือนมรณะ ยิ่งมีความชัดเจนมากขึ้นว่าถ้าเขาเดินเรื่องอะไรอยู่ที่ยังไม่ได้ไปเขาก็จะไปช่วงนี้ก็ได้ ช่วงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ย นะคะ อ่า คนรักของท่านอาจจะต้องห่างไกลจากท่าน อ่า เดินทางไปทำงานทางไกลไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดต่างประเทศเนี่ย ก็ยิ่งมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ด้วย ถึงยังไงพระศุกร์ก็อยู่ในเรือนของพระพุธที่เป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ก็ยังให้ผลดีนะคะ ปัตตนิมรณะเป็นการพัดพรากกัน ชั่วคราวนะคะกุมกับพระอาทิตย์ที่เป็นคู่สมพลอยู่นะคะในเรือนของกรรมะหรือแปลว่าคนรักของท่านย้ายงานไหมเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานนะคะเป็นคู่สมพลในเรือนมรณะ นะคะก็มองในแง่ของความรักเป็นแบบนั้นก็ได้ก็จะยังไม่ได้หมายถึงว่าท่านจะต้องเหมือนทะเลาะกันเสมอไปคำว่ามรณะก็แค่พัดภาคห่างไกลกันเกิดขึ้นอ่าเพราะอีกฝ่ายอาจจะต้อง ไปดูงานหรืออ่ามีหน้าที่อะไรที่เขาจะต้องไปจัดการอะไรแบบนั้น เกิดขึ้นในมุมคำว่า วินาศมรณะเพื่อจัดการให้มันเสร็จสิ้น นะคะอาจจะมีเรื่องของข้อตกลงอะไรกันไว้ก็ได้นะคะในเรื่องงานเรื่องของ เอ่อผลประโยชน์กรรมะมรณะที่จะต้องมีการจัดการให้จบ นั่นก็คือความหมายหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในกรณีแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะไม่ได้แปลในแง่แบบเออมันจะเสียเสมอไปก็ต้องดูดาวข้างในอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละค่ะว่าดาวพื้นฐานดวงตอนที่ท่านเกิดเป็นยังไงด้วยนะคะโอเคค่ะในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม ดาวพระอาทิตย์นะคะก็จะย้ายมาเจอกับพระพุธ นะคะในเรือนคำว่า อ่าสุภะนะคะ พระอาทิตย์สุภะมาจากเรือนกัมมะก็แปลถึงเรื่องของงานท่านก็จะเกิดความสำเร็จมีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุนนะคะผลักดันมอบหมายงานดีๆการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งการถูกโปรโมทนะคะดาวเล็งกับพระเสาร์นะคะคู่ธาตุไฟคู่สมพลพระพุธ กับพระเสาร์ก็ให้ความหมายดีๆในแง่ของ การเติบโตแบบนั้นในภพคำว่าสุภะนะคะที่อยู่ เรือนของพระจันทร์นั่นเองนะคะก็ให้ความหมายดีเด่นนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์เป็น เขาเรียกว่าตำแหน่งมหาจักรอยู่ในเรือนของพระจันทร์ที่เขาเรียกว่าเป็นคู่ คู่ผัวเมียตามตำนานของโหรก็ได้นะคะคือไม่ได้เป็นคู่ศัตรูนั่นเองนะคะก็จะให้ความหมายดีในแง่ของเรื่องงานที่จะสักเซสประสบความสำเร็จมากมายนะคะเพราะดาวลาภะมากลุ่มกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นมหาจักรในเรือนสุภะนั่นเองนะคะเอ่อถือว่าดีมากๆนะคะในช่วงแบบนี้ของชาวราศีพิจิกค่ะ พอวันที่ยี่สิบแปดนะคะดาวพระพุธค่ะจะย้ายไปที่ ราศีสิงห์ค่ะ ในภพคำว่ากัมมะค่ะ นี่แหละค่ะยิ่งเด่นในเรื่องของการงานการเรียนถ้าน้องๆนักเรียนนักศึกษาเรียนอยู่ นะเพราะพระพุธเป็นคู่วิชาการคู่สติปัญญาก็ได้อยู่ในเรือนของพระพุธซึ่งพระพุธเป็นมหาจักร พระ พระพุธเป็นมหาจักรในเรือนของพระอาทิตย์พระอาทิตย์ก็เป็นพระ มหาจักรในราศีกรกฎคือความยิ่งใหญ่เลยนะ นะเด่นในเรื่องของงานมากๆเลยนะคะเพราะอยู่ในภพคำว่า อ่า กัมมะนะคะลาภกัมมะโดดเด่นการงานการเรียนชื่อเสียงนะคะก็จะเกิดความสำเร็จแบบนั้นเกิดขึ้นสำหรับ ชาวพิจิกนั่นเองนะคะสรุปแล้วเดือนกรกฎาคมก็ยังให้ความหมายไป ทางบวกมากๆสำหรับชาว ราศีพิจิกและลัคนาพิจิกอยู่นะคะก็ลอง ใช้ไปเป็นไกด์ไลน์สำหรับที่ท่าน จะไปปรับใช้ในดวงในชีวิตของท่านไม่มากก็น้อยนะคะอาจารย์หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ โอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ